สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันแล้วฟอร่ารากินีจากกระสวยกระหยังคนสร้างกระไรพบพ่อกันอยู่เทียงไห้เทียงนาพี่น้อง บรรยากาศเทียงไห้เทียงนาพบพ่อกัน สายๆเนี่ยพี่น้องหักกันมาแต่หาหน่อไม้ มาหอดนา ก็เลยมาเห็นผลงานจ้า กำลัง รถดุดกันมาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนะ พี่น้อง มาดูการเปลี่ยนแปลงของเดินเถียงนางนี่เด้พี่น้อง มันก็เป็นจักซี่ละจ้า นางกำลังไถ เดินบนเถียงนางนี่ เนาะ ฝั่งนั่นฝั่งที่ปลูกยังไม่ได้ไถจ้า ไถหนทางก่อนพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาถมตารางเถียงจ้า จ้ะ ตา ตา สบายดีป้าลุงด้วยล่ะ ไกลแท้มาสบายดีใกล้ๆ
ไปป่าลุง สบายป่าลุง
เนาะ จุดประสงค์ที่เฮาเฮ็ดหนทางใหม่น่ะเพราะว่าอย่างว่าเพิ่นสิอ้อมรั้วที่ดินเพิ่นแล้ว ที่ดินเพิ่นอันนี้เฮาก็พอมีช่องทางใน สีนี้เฮาก็เฮ็ดหนทางใหม่พี่น้อง อันนี้ก็ดินเฮาเอง อันนี้ก็สามารถปลูกสวนได้บักหลายๆเลยนี่ปลูกบักพริกบักพายนี่แคมหนองพร้อมหดง่ายพร้อมพี่น้องเนาะ ปลูกบักพริกก็ซับซิเริดหดก็รดง่ายพร้อม ที่ดิน ดินนี่ก็จะเอาเข้าตารางเถียงจ้า จ้ะ อ้อมหนอง สวยงามธรรมชาติตะทิน ทุกครั้ง นี่ต้นตาลนางพี่น้องมึงเนี่ยเรียงกันเลยใส่ เฮาก็สิเฮ็ดถนนนี่ให้จ้ะพี่น้องสิได้เดินกันหลายๆ ก็มีสองคนดอกเที่ยวมีเถียงเพิ่นกับเถียงเฮาสิได้เที่ยวถนนเส้นนี้พี่น้อง คันครูน้อง เฮ็ดถนนทางเข้านาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ที่ดินเขาเจ้าเขาเจ้าก็ สิอ้อมรั้วแล้ว เพื่อความสบายใจนะพี่น้องจะได้ข้ามรั้วเปิดรั้วเขาเปิดรั้วนั่นรั้วนี่ เอาทางเราเองดีกว่า สบายใจกว่าพี่น้องนี่ ถนนจ้า
โอ้ย
พี่น้อง
ของมันจะที่ไป
กำลังเบิกแล้วจ้า
นั่งบ้านที่เรียนได้แต่เพียงเมืองไทย มันบ่ได้เที่ยวมันเที่ยวเป็นทุกตันบาดนี่เพื่อนนี่ตัน นี่เขาบอก เป็นมาจากไหนก็ได้แต่เข้ามา จังที่ว่า สั่นมาเว้าว่าจันเขาบ่ส่งทางมาว่าโตมาทางโตบ่ได้บอกโตเพื่อน
กำลังลงมือพี่น้องเอ้ยดุดเดินสิปลูกของ
ไห มาไถไห ป้าเก่งแท้ว่านะ
กำลังแปลงดินปลูกของจ้า
ดูมันเทิงสิ
พี่น้อง <laughs> มาสิปลูกข้าวโพด <laughs> พี่น้อง กำลังเบิกดินอยู่จ้า สวนข้าวโพดนางพี่น้องสวนข้าวโพดสวนแตงนาง มันกระโบดได้แคบๆแล้วก็กว้างพอสมควรเลยนะ พี่น้องสวนนางกำลังเป็นรูปเป็นร่างจ้าจังหน่อย เตรียมพื้นที่เพาะปลูกพืชผักสวนครัวจ้า ปลูกให้ครบทุกอย่างเลยนะพี่น้องแบบว่าได้กินครบทุกอย่างไปหมด บ่ต้องซื้อไผ เพราะว่าคันฝนบ่ตกเขาก็มีน้ำหดอยู่พี่น้อง ว่าสระเขาก็มี คันฝนบ่ตกก็ตักน้ำสระมาหดพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำก็ได้ครึ่งทางแล้วล่ะ เฮ็ดเองน้องชายหล่า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเตรียมเพาะพันธุ์มาปลูกอย่างเดียวจ้า พี่น้อง กว้างพอสมควรปลูกข้าวโพดเอกซ้ำสิกินจ้าปลูกแตงกวา นางซื้อเมล็ดมาแล้วเรียบร้อยจ้า ดินเป็นตะงามอยู่เด้อพี่น้อง คอกงัวเก่า จ้ะ เตรียมดินปลูกพืชผักสวนครัวจ้า ข้าวโพด แตง พริก มะเขือจ้า พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง ดุดสวนแล้วฝนก็ตกห่ำเลยจ้า แสดงว่ามันฝนนี่ถ่ายเฮาดุดสวนมันจักสิตกให้ คือมันใจดีแท้หือ ฝนเป็นใจจ้า สงสัยอยากให้ กระเทยได้ปลูกของ ว่าดุดสวนแล้วปุ๊บปั๊บก็ตกมาเลยใส่เลยจ้า ตกแห้งพร้อมนะจ้า พรุ่งนี้ก็สามารถปลูกได้เลยนะจ๊ะ อื่นก็น่าก็สิปลูกข้าวโพดใส่เลยนะจ้า ฝนตกปลูกข้าวโพดแล้วก็เห็ดหัว เสียมเห็ดหยังล่ะ สิเสียดอย่างนั้นนะ ฮะ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง แล้วก็จะไปสะดินลงใส่เดินเถียงตารางเถียง นี่แหละจ้า ฟ้าฝนเป็นใจค่ะไถสวนแล้วก็ว่า ไถสวนแล้วว่าตกใส่ แต่ว่านางก็มีบุญหลายเติบ ปลูกมันแล้วฝนก็ห้ำ ปัดไถสวนแล้วฝนก็ตกห้ำให้พี่น้องถ่ามาตั้งบักตนบักตาล แสดงว่าแมลงเนี่ยสิซ้ำอีก ถ้าแมลงฝนตกซ้ำอีกแสดงว่านางมีบุญ นางสิรวย โอ้ย พอดีปลูกเลยเนี่ยนะ ลมเหยียบปุบปัว บรรยากาศดีดีหลังฝนตกพี่น้อง ห้องน้ำสร้างมือสมัครเล่นก็ยังไม่ได้แล้วเถื่อ พี่น้องมากินข้าวไห่ข้าวหน้าน้ำกันเด้อกับข้าวก็บ่มีหยังหลายจะต้มหน่อไม้ที่ไปหาวังเช้านี่จ้า แล้วก็แจ่ว แจ่วหยังวะแจ่วกระปู
ปูแซ่
โอเค
ปนกับปูใส่แมงแข้งจ้าแล้วก็ตำมักทั่วพี่น้อง
อีลาเอ้ย เอ๊ะ
อันนี้มื้อนี้ลงทุนนะจ้าซื้อปิ้งไก่จ้า
มาพี่ลูกไม่ป้อนนะมา
ซื้อปิ้งไก่กระจับเอ็นมากินพี่น้อง
เหยียบปลามันนี่
มาเด้อมากินน้ำกันจ้า
มาลาไปล้างมือเลยลูก มาเลยลูกเว้ยไปล้างมือเลยลูก
เหยียบปลา
สบายดีอีกเทื่อนึงจ้า พี่น้องมากินข้าวอยู่ให้อยู่หน้าน้ำกันนะจ้าฝนก็ตกแล้วบรรยากาศก็ดีดี
หน่อใหญ่ หน่อไม้หน่อใหญ่จืด หน่อไม้
ต้มน้ำไหม้ไปหาบางเศร้าพี่น้อง ฟ้าฝนกับเป็ดใจสงสัยนางสิรวย ไถหน้าแล้วไถโซแล้วก็ตกใส่รถจ้า ถามมาเป็นเดือนเป็นปีมาตกจักเถื่อไทยสวนแล้วก็ตก
แม่รถไทยรถหรู
บ้า
อืม
มันคือไม่ไทยสะ
ไปเลยเขาเขาแก่เอารถ รถรุดแก่เอาน้ำไผ่
อ้าว รถดุดแก้วเนี่ยไถ เขาเอิ้นรถดุดบ่
เออ
อ้าว
นั่นนะรถแอปเปิ้ลนั่นน่ะ
ไม่ชมบ่ฮู้บ่ลูก อืมเออรถไถแล้วอันนี้รถไถนะ
นั่นน่ะ รถ รถ
คอยากแล้วเขาเอิ้นรถไถบ่ บ่ไอพ่อปีครับรถไถ
บอบบี้
มันจะมารถดุด
อ่ารถรถ
อ๋อ
รถมันมัน มันแก่รถมันมันแก่แล้วเราขึ้น
อ้าว
รถ รถหรือพ่อกามาขึ้น ลูกอะรถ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 มาแก่
ฟังรู้เรื่องบ่พี่น้อง เว้าข้าง
มากินข้าวไหมยังพี่
จะปิ้วไปแหละปู หมู มันคือ หมู ของมันจะถึงแม่ อืม อืม
ปลูกมันได้หลายเติม จะเป็นล้านเนาะ
เออ ดินงามป่ะ
น้ำมันมาสุด
เอามาเสียบเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้ปลูกข้าวโพดกับแตงเครื่องเครื่องต้นคามมาฝั่งซ้ายมือน่ะเสียบมันมันได้จากสามแถวปลูกห่างๆเอา
จะบุปุบ่มาเฮีย
บ่ต้องเห็ดคูเน็บใส่นี่รถ ไปตัดมาจากกระสอบหนึ่ง
แม่บอก ต้นหนักหน่วงนั่น
มาลองปลูกอีกแต่ว่าได้ดีกว่าประจักษ์เนี่ยขอบหัวแล้วเสียบไปเลย กระหักซาดีๆเอา สามแถวสี่แถวก็ได้เป็นเท่าไรหลดไปได้หนึ่ง
อืมอืม
รักษาทำไมนะ
เออเออเออ เออ
พี่น้องมาเลือกกินข้าว
เออเออ
รถดุดเมื่อไรตะ
เออ
รถไทยเมื่อไรบ่ ฮะ
รถรถเนื้อ
รถดุดเมื่อรถไทยบ้านเมื่อ
อืม
บ่ได้ภาพว่ารถดุดมันรถไทยบ่แม่นติ
รถรุดแหละ รถบุโคมันไม่โซ่
มาบ่
อืม ครับ ก็ไม่เห็นไม่เห็นทางก็ได้แหละ ดูไปหน่อย โอ้โหแล้วไม่เห็นทาง
ไหนมาซะรถหยัง
เอารถเอารถขึ้นแหละ
อีหยังรถถีบ
รถขึ้น
รถขึ้นคืออีหยัง
รถลาก
รถลากแก่ รถลากแก่
ผมงงรถขึ้นอยู่อย่างเงี้ยขึ้นรถขึ้น
มันลากมันลากแก่ แก่รถ ลากแก่รถโค
อ๋อ
โจะบอก
เอารถขึ้นนะบ่รถที่รถแมคโครมันขึ้นนะบ่
รถนั่นแล้ว
อ๋อ
รถรถ รถขึ้น รถโคมาขึ้นรถขึ้น
อ๋อ กูก็โง่เนาะเข้าใจยาก รถไทยก็ว่ารถรถตุ๊ดก็ว่ารถไทย ลูกชายบอกว่าบ่แม่นรถไทยเด้อน่ะรถดุดว่าซั่น รถไทยรถไทยคอยาว
รถรถกับข้องามแหละ
บ่ พี่น้อง
รถนี้คอต่ำ
ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจเออ
บ๊ายบายป้าอุ้ม
บ่เห็นลูกยับมาอีก
ใช่ไหมเห็นไหม
ยับมาอีก อ่ะขอบคุณ
บายป้าลุง
เออ
ไปเลย
อ่ะสบายดีดี
ยืนนั่งเลยนั่งเลย
นั่ง สบายได้ไหม
เห็นตาด้วยมา
บ๊ายบาย
สบายไหมหรือสบายไหม
สบายเลย สบายใหม่ตัวสบายบอกงามเมื่อกี้นะ
ยังไงไหม
ให้ป้าลุง นอนจังหา